สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมสมศักดิ์ครับ ในการ บันทึกครั้งนี้นะครับผมก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องราวความจริงแห่งชีวิต สิ่งที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับผม เป็นเรื่องราว ของคำว่าศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ ที่ คนพูดกันอยู่บนโลกนี้นะครับ อันนี้เป็นความหมายที่ผมจะนำมาถ่ายทอดนะ ก็อาจจะฟังดูแล้วบางคนอาจจะขัดใจใคร หรือไม่ขัดใจใครก็ ลองฟังกันดูนะหรือบางคนเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็นำไปพิจารณาดูหรือบางคนเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ทิ้งไปนะครับผม เรื่องราวของคำว่าศาสนาพุทธเนี่ย เป็น เรื่องราวอะไร ศาสนาพุทธนะครับถ้าเรามาขยายความหมายก่อนครับ บางคน เราไม่ได้เอาคำว่าศาสนาพุทธมาลองแปลดูก่อนว่าคำนี้จะแปลว่าอะไร ศาสตร์เนี่ยครับเป็นความหมายของคำว่าการศึกษา แขนงในแขนงหนึ่งเนี่ยคำว่าศาสตร์เนี่ย หรือเป็นคำว่าวิชา นั้นวิชานี้วิชาอย่างวิชาภาษาไทย ทีนี้คำว่าพุทธเนี่ยครับ คำว่าพุทธเนี่ย เขาแปลว่าคำว่ารู้ แต่ว่าเป็นคำนี้ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เป็นคำภาษาไทยณยุคปัจจุบันโดยตรง เป็นคำที่ถูก เรียกชื่อกล่าวขานกันอยู่เมืองทิพย์ก่อนนะเมืองทิพย์เนี่ยคือเมืองหลังความตาย ที่ใช้กันอยู่เป็นดั้งเดิมก่อนเนี่ย แล้วก็เอามา พูดสู่ภพโลกเนี่ยก็จะมีผู้เขาเรียกว่าผู้ที่รับสารหรือผู้ที่ติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างเมืองทิพย์ กับภพโลกอะไรเงี้ย แล้วก็นำเอามาใช้ มาพูดกัน เป็นคำกล่าวว่าศาสนาพุทธศาสนาพุทธ แล้วศาสนาพุทธ ที่เป็นความหมายเลยก็คือการศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของชีวิต ถ้าเบื้องต้นเลยนะครับก็ชีวิตที่ตัวเอง ศาสนาพุทธนะครับ คือถ้าเกิดใครจะเรียนศาสนาพุทธ คนนั้นเขาจะเรียนรู้เรื่องราวของชีวิต เริ่มต้นที่ชีวิตตัวเองก่อน เรียกมาศึกษามาค้นคว้าในชีวิตตัวเองเนี่ย ก็เหมือนชีวิตเราเนี่ยก็เป็นวิชาหนึ่งหรือเป็นแขนงหนึ่งเป็นศาสตร์แห่งวิชาหนึ่ง พอเรียนรู้ตัวเองเข้าไปก็เริ่มรู้ตัวเองรู้เริ่มรู้ไปก็เรียกว่า คนนั้นก็จะมีศาสนาพุทธประจำตน ทีนี้ต่างประเทศนะครับคนที่อยู่ในบนโลกใบนี้เขาจะมี อยู่กันในที่ต่างๆเนี่ยแม้แต่ชาวยุโรปเองบางคนเขาก็เรียนรู้เรื่องราวของตัวเองนะครับแต่เขาอยู่ในศาสนาคริสต์อยู่ในศาสนา ฮินดูอยู่ในศาสนา อื่นๆและที่อื่นๆเนี่ย เขาก็ศึกษาในเรื่องราวชีวิตแต่เขาไม่พูดศาสนาพุทธนะครับ ก็มีนะครับ ทีนี้ คนที่เรียนรู้เรื่องราวชีวิตตัวเองแล้วเนี่ย ในจะได้ลึกซึ้งขนาดไหนครับบุคคลนั้นก็จะมีศาสนาพุทธไปโดยเรียกว่าอัตโนมัติหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือผู้รู้เรื่องราวชีวิตตัวเอง เป็นคำรวมๆนะศาสนาพุทธก็คือผู้รู้เรื่องราวชีวิตตัวเอง เบื้องต้นก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆครับรู้ไปลึกซึ้งไปเรื่อยๆจนกว่าไปเจอนู่นแหละเจอเขาเรียกว่าเจอรากฐานแห่งชีวิต แต่ว่าก็จะมีสเต็ปการเรียนรู้ครับบางคนก็จะรู้แค่ตัวเองบางคนก็รู้ละแค่ละคายบางคนก็รู้ลึกๆไปเรื่อยๆแล้วแต่ใครว่าจะรู้ลึกลงขนาดไหน แล้วก็ไม่ได้จำกัด ว่าคนนั้นอยู่ประเทศใดคนนี้อยู่ประเทศใดคนนู้นอยู่เมืองนู้นคนนู้นอยู่เมืองนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้จำกัดว่าบางคนเขาอยู่ผมยกตัวอย่างอย่างอยู่ศาสนา คริสต์ แต่ก็เรียนรู้เขาก็นับถือศาสนาคริสต์แล้วเขาก็เรียนรู้ชีวิตตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นผู้ศึกษาเรื่องราวชีวิตตัวเองแต่ใช้คำว่าศาสนาคริสต์มาเป็นเรียกว่า ในเขตนั้นในหมู่นั้นเขาใช้ศาสนานั้นก็ได้กันโดยปริยายอย่างเงี้ยอย่างคนที่มาเกิดประเทศไทยฮะ พอเกิดประเทศไทยก็ได้ศาสนาพุทธโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปเลย <laughs> เห็นไหมลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ คนไทยใครที่มาเกิดอยู่ในประเทศไทย ก็เป็นศาสนาพุทธแต่ไม่ได้รู้แล้วว่าพุทธคืออะไรพุทธเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็คือได้โดยปริยายอย่างคนที่อยู่ศาสนาคริสต์เกิดมาก็ได้ศาสนาคริสต์โดยปริยายใช่ไหมแต่ได้ศึกษาเรื่องราวชีวิตตัวเอง เพราะว่าคนเราบนภพโลกเนี่ย บนภพโลกเนี่ยเกิดมาเนี่ย ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนก็ไปศึกษาแขนงเยอะครับ ศึกษาศาสตร์ต่างๆศาสตร์ต่างๆเพื่อจะรู้ใช่ไหมฮะศาสตร์ต่างๆเพื่อจะรู้บางคนก็ไปศึกษาเกี่ยวกับ เทคโนโลยีอย่างเงี้ยบางคนก็ศึกษาเกี่ยวกับพืชปรับปรุงพืชบางคนก็ศึกษาเกี่ยวกับปรับปรุงสัตว์บางคนก็ศึกษาเพื่อจะทำในสิ่งนั้นๆๆกัน แต่ว่าไม่ได้ขมวดเข้ามามองที่ตัวเองไม่ได้มาศึกษาชีวิตตัวเองว่าชีวิตตัวเองประกอบไปด้วยอะไรชีวิตตัวเองเป็นยังไง นะบนโลกเรามีสิ่งให้ศึกษาเยอะครับอย่างภาษาไทยภาษาอังกฤษ แค่ ในวิชาที่เราเรียนตั้งแต่ประถมถึงปวชปวสหรือ ปริญญาตรีด็อกยันจบด็อกเตอร์ครับมีต้องเป็น10 10 20วิชา แล้วก็ไปศึกษาวิชานั้นๆกันนะแต่ไม่ได้ มีโรงเรียนไหนนะโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนะว่าสอนตั้งชีวิตตั้งแต่หัวตัวเองประกอบไปด้วยอะไร และ มีอะไรบ้างในชีวิตค้นหาในชีวิตจนละเอียดแจ่มแจ้งอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในบนภพโลกเรามีเรื่องราวให้ศึกษาเยอะ แต่ว่าถ้าคนใดขมวดได้หวนเข้ามาศึกษาในชีวิตตนเองเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นผู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิต ก็จะมีศาสตร์แห่งผู้รู้เขาเรียกศาสตร์แห่งผู้รู้ หรือศาสนาพุทธเนี่ย ศาสตร์แห่งผู้รู้รู้อะไรนะรู้ก็รู้เรื่องราวชีวิตตัวเอง เป็นแขนงนะในชีวิตตัวเองก็รู้เป็นบางแขนงนะครับอย่างของ พระโคดมก็ รู้เรื่องราวอริยสัจทุกข์เห็นไหมครับ บางคนก็รู้เรื่องราวชีวิตตั้งแต่หัวจรดเท้า เต็มรูปแบบเลยว่าประกอบไปด้วยอะไรชีวิตมาจากไหน นี่นะครับผมในเรื่องราวของศาสนาพุทธที่ผมให้ความหมาย แล้วก็ไม่ได้มีหนทางนะครับ คำว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีหนทางนะครับ ไม่ได้มีหนทางว่าคุณต้องไปอยู่อย่างนั้นคุณต้องไปอยู่อย่างนี้คุณต้องไป อยู่สำนักนั้นคุณต้องไปอยู่สำนักนี้ คือคำศาสนาพุทธเนี่ยอยู่ได้ทุกรูปแบบ นะครับศาสนาพุทธอยู่ได้ทุกรูปแบบ นะครับ แต่มีคน พอบุคคลใดเรียนรู้ชีวิตได้แจ่มแจ้งนะผมบอกแจ่มแจ้งละเอียดลึกซึ้งครับ จะมีหนทางให้กับชีวิตเองโดยอัตโนมัติ นะครับผมขอย้ำตรงนี้อีกนะ คนที่ศึกษาเรื่องราวชีวิตตัวเองนะฮะ จนแจ่มแจ้งละเอียดลึกซึ้งเลยนะผมบอกละเอียดลึกซึ้งเลย หนทางแห่งชีวิตท่านจะปรากฏขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีใครมาบอกไม่ต้องมี นายกนายขอนายคอผู้หญิงผู้ชายคนนั้นคนนี้มาบอกนะครับ ที่ชีวิตท่านจะมี <laughs> สิ่งที่มีคำตอบเองโดยอัตโนมัติ นะผมขอย้ำนะว่าเรียนรู้ชีวิตตัวเองอย่าง ละเอียดลึกซึ้งละเอียดลึกซึ้งนะครับผมบอกนะครับละเอียดลึกซึ้งเนี่ยคำว่าลึกเนี่ยฮะลึกก็หมายถึงว่าลึกลงไปจนสุดก้นบึ้งเลย แห่งชีวิตแห่งต้นกำเนิดชีวิตเลย นะครับแล้วก็หนทางแห่งชีวิตท่านจะมีเองนะ คำว่าศาสนาพุทธผมขอย้ำนะว่าไม่ ได้ปิดกั้นใครไม่ได้ปิดกั้นคนบนโลกคนอยู่ที่ไหนเลยนะครับ คือการเรียนรู้ชีวิตตัวเองครับใครอยากเรียนรู้ก็รู้ใครไม่อยากรู้ก็ผ่านไปนะครับ ผมก็จะจบการ ให้ความหมายของเรื่องราวว่าศาสนาพุทธเนี่ย ไว้ ในรูปแบบนี้ เผื่อใครจะเข้าใจแล้วก็พิจารณาเห็นนะครับ เดี๋ยวผมพูดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับในเรื่องของบางคนอาจจะพูดถึง ต้องไปเป็นภิกษุนักบวชเท่านั้นจึงจะมีศาสนาพุทธ ผมบอกอันนั้นเป็นหนทางนะครับ หนทางภิกษุเนี่ยเป็นหนทาง เหมือนที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ยว่าถ้าคุณเรียนรู้เรื่องราวชีวิตละเอียดลึกซึ้งจนถึงเรียกว่าลึกซึ้งจริงๆท่านจะมีหนทางเองโดยอัตโนมัติท่านจะเห็นหนทางเองหนทางแห่งชีวิตเอง แต่ถ้าไม่ละเอียดลึกซึ้งครับท่านจะมีเงื่อนไขเลย เงื่อนไขว่าต้องไปอยู่รูปแบบนั้นอยู่รูปแบบนี้ นะครับผมขอย้ำนะครับว่าภิกษุสงฆ์หนทางแห่งนักบวชทุกรูปแบบนะฮะ เป็นการเราเรียกเราแต่งตั้งขึ้นมานะครับเป็นหนทางนะครับเป็นหนทางที่แต่งตั้งขึ้นมา ไม่มีก็ได้ครับมีก็ได้นะครับไม่มีก็ได้มีก็ได้นะครับเข้าใจนะตรงนี้ใครที่ฟังผมนะ ผมก็จะจบไว้ณตรงนี้นะครับในเรื่องราวของศาสนาพุทธ เผื่อจะเป็นประโยชน์ นะครับสวัสดีครับ